โลกไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ตลอดไป เราอาจถูกอุกกาบาตพุ่งชนในอนาคตข้างหน้า และสูญพันธุ์ไปแบบไดโนเสาร์ในอดีต หากเราต้องรักษาเผ่าพันธุ์มนุษย์ไว้ นักวิทยาศาสตร์จำเป็นต้องมองหาโลกใบที่สองเพื่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติในอนาคต นี่อาจฟังดูง่ายที่จะเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น แต่เพียงแค่ดาวอังคารในระบบสุริยะของเรา ยังต้องใช้เวลา 8-9 เดือน กว่ายานอวกาศจะเดินทางไปถึงที่นั่น ซึ่งหากเราต้องเดินทางไปยังดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงอื่น อาจต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียว นั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์กำลังค้นหาวิธีการใหม่ที่ทำให้เดินทางใกล้เคียงหรือเร็วมากกว่าแสง เพื่อร่นระยะเวลาในการเดินทาง Proxima Centauri b คือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุด มันอยู่ห่างออกไปเพียง 4.3 ปีแสงเท่านั้น ซึ่งหากเรามียานอวกาศที่เดินทางได้เร็วเท่าความเร็วแสง ยังจะต้องใช้เวลาอีก 4.3 ปี กว่าจะเดินทางไปถึงที่นั่น ดังนั้นการเดินทางให้เร็วเท่าความเร็วแสง จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในอนาคต มนุษย์สามารถท่องไปในอวกาศได้ไกลแสนไกล แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ต้องเจอก็คือ ปริมาณเชื้อเพลิงที่เราต้องบรรทุกไป ซึ่งในอวกาศไม่มีจุดเติมเชื้อเพลิงเหมือนปั๊มน้ำมัน ดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้ยานอวกาศท่องไปในจักรวาลโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิง มีรายงานว่านักวิจัยสามารถสร้างยานอวกาศที่ขับเคลื่อนตัวเองได้โดยไม่ต้องใช้เชื้อเพลิง มันถูกเรียกว่า EM Drive หรือเครื่องยนต์ขับเคลื่อนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันทำงานด้วยการส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สะท้อนไปมาภายในเครื่องยนต์แบบปิด ซึ่งการสะท้อนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จะสร้างแรงผลักจนเกิดการเคลื่อนที่ของยานอวกาศได้ ซึ่งแนวคิดนี้สร้างความฮือฮาให้กับวงการฟิสิกส์เป็นอย่างมาก เนื่องจากจรวดทุกรูปแบบบนโลก จะต้องรักษาโมเมนตัมหรือรักษาความสามารถในการเคลื่อนที่ไว้ และเพื่อให้ยานอวกาศเคลื่อนที่ได้ คุณต้องผลักบางสิ่งออกไป เช่นเมื่อคุณกระโดด เท้าจะเป็นตัวส่งแรงให้ตัวคุณลอยขึ้นจากพื้น หรือเครื่องบินเจ็ตจะพุ่งไปข้างหน้าได้ เกิดจากเครื่องยนต์ไอพ่นอัดอากาศ ส่งแรงดันสูงไปด้านหลัง และทำให้เครื่องบินเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่กับ EM Drive ไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ต้องอาศัยแรงขับใดๆ มันเป็นกล่องอลูมิเนียมทรงกลม ที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสะท้อนไปมาอยู่ด้านใน จนทำให้เคลื่อนที่เองได้ ซึ่งเปรียบเทียบราวกับว่าคุณลอยอยู่ในอากาศ แล้วพยายามเขมวพุงเข้าออก เพื่อให้ตัวคุณลอยไปด้านหน้านั่นเอง ซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย ดูเหมือนว่าวิธีการทำงานของ EM Drive นี้จะเกินขอบเขตความรู้ทางฟิสิกส์ในปัจจุบัน หรือบางที EM Drive นี้จะเป็นการค้นพบครั้งใหม่ของวงการวิทยาศาสตร์โลก แนวคิด EM Drive เริ่มต้นขึ้นในปี 2001 ซึ่งมีกลุ่มนักวิจัยกลุ่มหนึ่ง อ้างว่าสามารถวัดแรงขับเคลื่อนที่เกิดจาก EM Drive ได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วแรงขับที่วัดได้นั้นมีกำลังที่น้อยมาก ซึ่งน้อยมากซะจนไม่สามารถขยับแผ่นกระดาษได้ด้วยซ้ำดังนั้นสิ่งที่นักวิจัยศึกษามาตลอดเกือบ 20 ปี อาจเป็นการวิจัยที่สูญเปล่าหรือไม่ แต่ด้วยความรู้ทางฟิสิกส์ในปัจจุบันทำให้ EM Drive ไม่สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งในอนาคตข้างหน้า มนุษย์อาจก้าวข้ามขีดจำกัดทางวิทยาศาสตร์ และเราอาจได้เห็นเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้งานอยู่ทั่วไปในอวกาศก็เป็นได้ แต่ก็มีอีกหนึ่งเครื่องยนต์ที่น่าสนใจ มันอาจถูกใช้กับยานอวกาศในอนาคตข้างหน้า เครื่องยนต์เจ็ตตัวนี้มีชื่อเรียกว่า Nuclear Pulse ขณะนี้นักวิจัยกำลังมองหาวิธีการใหม่ ในการส่งยานอวกาศไปยังจุดหมายให้เร็วขึ้น ด้วยการใช้เครื่องขับดันแบบ Nuclear Pulse นี่คือเครื่องขับดันที่ใช้การระเบิดของนิวเคลียร์เพื่อขับเคลื่อนยานอวกาศ ข้อดีของเครื่องยนต์ขับดันตัวนี้คือ สามารถทำงานได้แม้ต้องเจอกับความมืดมิดอันหนาวเย็นในอวกาศ และสามารถขับเคลื่อนยานอวกาศไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นได้เร็วมากขึ้น ซึ่งมีอายุการใช้งาน 10-12 ปีเลยทีเดียว แต่เครื่องขับดันตัวนี้มีข้อจำกัดที่สำคัญอยู่ มีเพียงยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูงเท่านั้น ที่สามารถทนต่ออุณหภูมิที่สูงมากของเครื่องขับดันแบบนิวเคลียร์นี้ได้ ซึ่งมันไม่ปลอดภัยต่อการใช้งานในอวกาศ และยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูง ยังถูกห้ามใช้ในการขับเคลื่อนวัตถุในอวกาศอีกด้วย รัสเซียมีแผนที่จะส่งยานอวกาศพลังงานนิวเคลียร์ที่เริ่มจากดวงจันทร์และเดินทางไปยังดาวอังคาร ต่อด้วยการเดินทางไปยังดาวพฤหัส ซึ่งองค์การอวกาศสหพันธรัฐรัสเซีย มีแผนที่จะเปิดตัวยานอวกาศที่จะใช้ในภารกิจนี้ในปี 2030 มันมีชื่อเรียกว่าซูสซึ่งใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ที่ได้รับการออกแบบให้ทรงพลังพอที่จะขนสัมภาระทั้งหมดขึ้นไปในอวกาศได้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดว่า ยานอวกาศที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์นี้ สามารถร่นระยะเวลาในการเดินทางทั้งหมดได้ถึง 1 ปีเลยทีเดียว และนาซามีแผนที่จะติดตั้งระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์นี้ด้วยเช่นกัน มันจะเป็นยานอวกาศที่ติดตั้งเครื่องขับดันแบบนิวเคลียร์ขนาด 10 กิโลวัตต์ เพื่อทำภารกิจลงจอดบนดวงจันทร์ภายในปี 2027 ซึ่งสหรัฐอเมริกาไม่เคยติดตั้งเครื่องยนต์แบบนี้ขึ้นสู่อวกาศมาก่อน ขณะที่รัสเซียได้ติดตั้งเครื่องยนต์แบบนี้มากกว่า 30 เครื่องในอวกาศแล้ว และยานอวกาศซุสจะใช้เครื่องขับดันแบบนิวเคลียร์ขนาด 500 กิโลวัตต์ในภารกิจดาวอังคารและดาวพฤหัสที่จะมาถึงนี้ หากคุณคิดว่านี่คือเทคโนโลยีที่สุดยอดแล้ว แต่ยังมีสิ่งที่ทำให้เราท่องไปในอวกาศได้เร็วกว่านี้ และสิ่งที่พูดถึงอยู่นี้คือ Warp Drive นี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้เราเดินทางได้ไวกว่าแสง คุณอาจเคยได้ยินคำว่า Warp มาแล้วในภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง Star Trek ที่ใช้ยานอวกาศขับเคลื่อนด้วยการวาร์ป ซึ่งหลักการนี้มีพื้นฐานมาจากทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แต่ถึงอย่างนั้นไอน์สไตน์เองก็ระบุไว้ว่า การเดินทางที่เร็วกว่าแสงนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะผิดจากข้อจำกัดของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปว่า หากต้องการเดินทางให้ไวกว่าแสง จะต้องแก้สมการของไอน์สไตน์ให้เกิดผลเป็นพลังงานลบ หรือพลังงานที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าความว่างเปล่าของอวกาศ ซึ่งดร.แฮโรไวท์นักวิจัยของนาซาจากศูนย์การบินอวกาศของมนุษย์เปิดเผยว่า มีความเป็นไปได้ที่มนุษย์จะเดินทางได้ไวกว่าแสงไปยังที่ต่างๆในอวกาศ ด้วยการพิสูจน์ทฤษฎีของนักฟิสิกส์ชาวเม็กซิกันชื่อ มิเกล อัลคับเบีย ที่ได้เสนอแนวคิดว่าการเดินทางที่ไวกว่าแสงนั้นมีความเป็นไปได้ หากเราค้นพบวิธีที่จะควบคุมการขยายและหดตัวของ Space Time หรือกาลอวกาศ ขณะเดียวกัน มาร์ค เรดเมเกอร์ ได้เปิดตัวยานอวกาศต้นแบบอย่าง IXS Enterprise ที่จะพาเราวาร์ปไปยังดินแดนอันห่างไกลของจักรวาลได้ โดยยานอวกาศดังกล่าว ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพของแมตต์เจฟเฟอรีในปี 1960 โดยตัวยานมีรูปร่างเพรียวบาง และตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างวงแหวนสองวง สาเหตุที่ต้องมีวงแหวนสองวงเช่นนี้ เพราะวงแหวนเป็นตัวบิดกาลอวกาศ แล้วสร้างช่องว่างหรือ warp bubble ขึ้นโอบรอบตัวยาน และเมื่อวงแหวน warp bubble เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วแสง มันจะพายานอวกาศที่อยู่ด้านในเคลื่อนที่ไปด้วยเช่นกัน ซึ่งหากคุณโดยสารอยู่ในยานดังกล่าว คุณจะไม่รู้สึกถึงการเร่งใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ทฤษฎีดังกล่าวยังไม่สามารถใช้งานได้จริงในปัจจุบัน แต่ทางทีมวิจัยของดร.แฮโรไวท์ก็ได้สร้างเครื่องตรวจจับการแปรปรวนของกาลอวกาศด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่จำลองการสร้าง warp bubble ขนาดย่อมๆขึ้นมา และหากสามารถทำได้จริง ก็มีความเป็นไปได้ที่จะนำวิธีการนี้ไปใช้กับยานอวกาศ ซึ่งหากทำสำเร็จ การเดินทางในอวกาศจะใช้เวลาน้อยลงมาก จากที่ต้องใช้เวลาเป็นหมื่นปีในการเดินทาง จะลดลงเหลือเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น ซึ่งหากถึงตอนนั้น มวลมนุษยชาติอาจได้เห็นโลกใบใหม่ที่ดีกว่าเดิม รู้หรือไม่ เส้นเลือดในร่างกายของคนเรามีความยาว 99,700 กิโลเมตร ถ้านำมาเรียงต่อกันเป็นทางยาว จะได้ความยาวถึง 2.5 เท่าของเส้นรอบวงของโลกเราเลยทีเดียว หากเพื่อนๆรู้สึกชอบวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ